ครับ มื้อนี้ค่ะ ทีมงานคนเกษตรเงินแสนนะครับ ก่อนจะใส่บริการนะครับ หรือว่าฆ่าหญ้าปราบวัชพืชนะครับ เขาพ่อตอนนี้จักเดือน
3 เดือนแล้วครับ
เขา 3 เดือนเนาะ แต่ตัวนี้เป็นข้าวหยอดบ่
เป็นข้าวหยอด
เป็นข้าวหยอด หน้าคุณพ่อ
สมพร
สมพร นามสกุล
วงศ์สามารถ
วงศ์สามารถครับ อยู่บ้านโพนขาวนะครับ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลนะครับ หญ้าของพ่อตัวแรกตอนนี้เขาเอิ้นว่าตัวนี้คือหญ้าหวายนะครับ ในส่วนการลงทำลายตอนนี้ก็ชุดนี้ครับ จะเก็บหญ้าหวายบ่ได้ครับ เพราะตัวนี้หญ้าหวายครับ มันก็เป็นหญ้ามีขอมีป่องนำ เป็นเหง้าเป็นกอเป็นหน่อคือตัวนี้นะครับ ถ้าพี่น้องอยากแก้ปัญหาก็รอบปีต่อไปครับ ปีหน้า หรือใส่กามือ แต่สำหรับตัวนี้นะครับ นี่ของทีมงานของคนเกษตรเงินแสนก็อยากจะลงทำลายตัวนี้นะพ่อเนาะ อันนี้เขาเอิ้นขี้โอนแดงนะครับ ตัวนี้ขี้โอนแดงนะครับ ก็ถือว่าหญ้าแก่ อีกตัวหนึ่งครับ ก็จะมีผักบุ้งแม่นบ่พ่อ
ผักบุ้ง
มีผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งนะ ก็จะเก็บในเรื่องของผักบุ้ง แล้วก็ตัวนี้เป็นหญ้าหวาย โยนถิ่มไปครับ ฆ่าบ่ได้ อีกตัวหนึ่งตอนนี้พี่น้องก็อาจจะเห็นคือ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นหญ้าแห้วหมูครับ จริงๆ แล้วบ่แม่นนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้บ่มีหัวนะครับ บ่มีหัว จะจัดอยู่ในพวกนี้ครับ ตระกูลกกเขาเอิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ กก อันนี้คือเอิ้นกกแก่นะครับ ว่ามันออกดอกกกเนาะ กกบ่ทันแก่ก็บ่ทันออกดอกนะครับ จะทำลายตัวนี้นะครับ หนึ่งผักบุ้ง สอง ในกลุ่มนี้ตระกูลกกก็พ่อถือไว้ครับ ตัวต่อไปนะครับ จะจัดการให้พ่อก็คือในชุดของตัวนี้ครับ คือขี้อ้นนะครับ ตัวนี้ขี้อ้น หรือกลุ่มใบกว้างทั้งหมดนะครับ ถ้าพี่น้องเองตอนนี้มีปัญหาเรื่องวัชพืชหรือมีเรื่องหญ้านะครับ ก็สายตรงมาได้ครับ ในทีมงานของคนเกษตรเงินแสนครับ 089 949 7441 ครับ ติดตามทาง YouTube นะครับ ของทีมงานคนเกษตรเงินแสนว่าการฆ่าหญ้า หรือพี่น้องมีปัญหาเรื่องวัชพืชโดยเฉพาะข้าวนาหว่านแห้งครับ ทางเขตอีสานเป็นยังไงครับ อย่าลืมติดตามครับ ของทางช่อง YouTube ของทีมงานคนเกษตรเงินแสนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะติดตามครับ วิธีการใช้การฉีดนะครับ อัตราส่วนการใช้ยา ว่านาของพ่อสมพรจะใส่ตัวใดเนี่ยครับ พี่น้องตามไปครับ
โอเค อ่ะ กดปิด กดปิดนะ